ก็ได้มาวัดอีกแล้วนะคะ ขอบคุณ วันนี้เป็นของพี่เดย์กับแม่บุหลันนะคะ <laughs> เนี่ย หนูเอาลูกชิ้นกับน่องไก่นะคะ ค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะ ไม่รู้หนูจัดถูกหรือจัดผิดนะเนี่ย อันนี้จะเป็นของหวาน อันนี้จะเป็นถาดน้ำจิ้ม พระเจ็ดนะคะ หนูจะ ถ้าอันไหนเยอะหนูจะตักใส่ถ้วยแบบนี้ แล้วแต่ท่านจะเอาหรือไม่เอานะ เดี๋ยวเรามารอรับพรกันนะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ ยายกอง วันนี้ยายกองไม่ได้มา โอเค น่ากินจังเลย เสร็จละ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารับพรกันนะคะ <laughs> หมูยอ ไม่ได้ใช้ในนั้นกี่อัน มีกี่ชิ้นเนี่ย เจ็ดแปดชิ้นนะ เอามาใส่ในนั้นดีไหม จะได้ไม่ต้องเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงแล้วนะ <laughs> เปลี่ยนแปลงแล้วนะ นี่ คนสวยเลย เนี่ย เสร็จ <laughs> หนูทำอะไรแปลกๆ เลยเนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว รอรับพรกันนะคะ ไป รับพรกันนะคะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เวปะสันทานัง อัคคัง ธัมมัง วิชานะตัง อาเต พุทเท ปะสันทานัง ทักขิเณยเย อนุตตะเร อาเท ธัมเม ปะสันทานัง วิราคูปะสะเม สุเข อาเก สังเฆ ปะสันทานัง ปุญญาเขตเต อนุตตะเร อัมหาหิง ทานัง ทะทะนัง ภาคัง ปุญญัง ปะวัฑฒะติ ยาคัง อายุ จะ วัณโณ จะ ยะโส กิตติ สุขัง พะลัง อากาสะทาตัง เมธาวี อัคคะธัมมะสะมาหิโต เทวะปุตโต มะนุสโส วา อาคัปปัตโต ปะโมทะติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทสนะ ยัง ขิปปะหัง สุละเภ เทวะตานุปาทานะเจตนัง เย สันตาเน หินา ธัมมายาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสะตุ Sabbadā eva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ piṇḍapāto tathūpappuññako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo dīpaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati.
Sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
เอามาพอดีใช่ไหม น้องก็เปลี่ยนสิ เปลี่ยนทำไมใหญ่
สาธุ สาธุค่ะ หนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมากินข้าววัดด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่รู้ก่อน